ร้อยเรื่องราวที่ได้เดินทางภาพความงามที่ได้พบเจอจากทะเล และสายน้ำสู่ภูผา ที่ทอดยาวไกล ผจญภัยให้ทั่วไทย เพื่อหาความเป็นหนึ่ง หนึ่งในไทยแลนด์
หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจที่ตัวจังหวัดระนองแล้ว พวกเราก็เดินทางไปยังกระเตงเลี้ยงหอยกลางทะเลระนองกันค่ะ
คุณผู้ชมคะเราอยู่ที่จังหวัดระนองนะคะ เมือง8อะไรนะฝน 8 แดด 4 นะคะ ก็คือฝนตก 8 เดือนนะคะ มีแดด 4 เดือนนะคะ ซึ่งจังหวัดระนองนะคะเป็นจังหวัดที่มีอากาศบริสุทธิ์มากๆค่ะ ตั้งแต่เรามานะคะออกท่องทะเลอันดามันนะคะ สวยงามที่เราไปชมปลากันนะคะ และตอนเย็นนี้ก็เป็นหนึ่งอีกกิจกรรมที่เราจะไป นั่งเรือนะคะ แล้วก็ไปที่กระเตงฟาร์มหอย ซึ่งเราจะรับประทานอาหารค่ำที่นั่น แล้วก็ชมพระอาทิตย์ตกดินด้วยกันนะคะ สถานที่แห่งนี้เป็นที่เที่ยวแห่งใหม่นะคะคุณผู้ชมใหม่กิ๊กป้ายแดงเลยก็ว่าได้ ก็ยังน้อยคนนะคะที่ได้มากันนะคะ ซึ่งฟาร์มหอยนี้นะคะก็เป็นฟาร์มหอยที่เราทำกันเลี้ยงกันสดๆตรงนั้น แล้วเอามาประกอบอาหารได้ทานกันนะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศนะคะ แต่ก่อนอื่นเราต้องนั่งเรือนะคะ เพื่อที่จะไปฟาร์มหอยตรงนั้นนะคะ กระเตงฟาร์มหอยค่ะ จังหวัดระนองนะคะ มาเลย
จากจังหวัดระนอง ขับรถขึ้นมาทางเหนือเล็กน้อย แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าซอยท่าโพ เข้าไปประมาณ 800 เมตรเศษๆจนสุดซอย ซึ่งก็จะเป็นท่าเรือประมงพื้นบ้าน ที่ชาวบ้านแถบนั้นเรียกว่าสะพานท่าเรือท่าโพนั่นเองค่ะ และพวกเราทั้งหมดก็ลงเรือหางยาวหัวโทงกันที่ท่าเรือนี้ เพื่อเดินทางต่อไปยัง FarmerBoy กระเตงฟาร์มหอยในทะเลระนองกันค่ะ
คุณผู้ชมคะเราก็พร้อมแล้วนะคะที่จะลงเรือ หางยาวแบบชาวทะเลนะคะ ที่บอกชาวเลนะคะ ก็สมาชิกก็ค่อยๆทยอยลงไปที่เรือกันนะคะ เพื่อที่จะไปกระเตงฟาร์มหอยนะคะคำว่ากระเตงจริงๆก็คือเหมือนกับเป็นกระท่อมนะคะของชาวประมงที่ไปสร้างไว้กลางทะเลเพื่อทำเป็นฟาร์มหอยนะคะ นั่นก็คือที่มาของคำว่ากระเตงฟาร์มหอย เดี๋ยวเราไปสัมผัสนะคะบรรยากาศของธรรมชาติที่ไม่มีการปรุงแต่งนะคะ พร้อมทั้งชมตะวันตกทะเล แล้วก็รับประทานอาหารค่ำกันนะคะ ไป
เราใช้เวลาในการเดินทางจากท่าเรือท่าโพไปยัง FarmerBoy กระเตงฟาร์มหอยในทะเลระนองประมาณ 20 นาทีเศษๆค่ะ แสงแดดในช่วงบ่ายแม้จะยังร้อนอบอ้าวอยู่บ้าง แต่เมื่อเรือออกแล่นก็เย็นสบายจากลมทะเลที่สดชื่นและบริสุทธิ์ ปราศจากมลภาวะและมลพิษต่างๆ พัดผ่านปะทะใบหน้าของพวกเรา ไม่มีความเหนียวเหนอะหนะแต่อย่างใดเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ระหว่างทางนั่งเรือหางยาวชาวเลนะคะ ไปที่กระเตงฟาร์มหอยนะคะ ได้บรรยากาศมากเลยค่ะการเดินทางนี่ประมาณ 15-20 นาทีนะคะ จะถึงกระเตงฟาร์มหอย เดี๋ยวเราต้องมาดูบรรยากาศนะคะ ที่เขาล่ำลือกันว่าที่ตรงนั้นนะคะ อาหารทะเลจะสดมากๆ เพราะมันเป็นฟาร์มของพวกหอยพวกกุ้งเลยนะคะ แล้วลักษณะการเสิร์ฟอาหารของที่นั่นก็ไม่เหมือนใครด้วยนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าบรรยากาศของที่อยู่ตรงนั้นจะเป็นยังไง
บรรยากาศทั่วไปในระหว่างการเดินทาง เราก็จะเห็นวิถีชีวิตของชาวประมงพื้นบ้านทั้งหลาย ที่อยู่และทำมาหากินแบบเรียบง่าย ไม่นานนัก เราก็มองเห็นกระเตงฟาร์มหอยอยู่เบื้องหน้านี่เองค่ะ
ร้อยเรื่องราวที่ได้เดินทางภาพความงามที่ได้พบเจอจากทะเล และสายน้ำสู่ภูผา ที่ทอดยาวไกล ผจญภัยให้ทั่วไทย เพื่อหาความเป็นหนึ่ง หนึ่งในไทยแลนด์
FarmerBoy กระเตงฟาร์มหอย มีลักษณะเป็นเพิงพักคล้ายๆขนำที่ตั้งอยู่กลางทะเลนั่นเองค่ะ โครงสร้างทั้งหมดใช้ไม้ไผ่เป็นองค์ประกอบในการสร้าง ยกพื้นสูงจากพื้นน้ำประมาณ 4-5 เมตร มีทั้งห้องครัว ห้องน้ำ และเรือนพักผ่อนจำนวน2หลัง ที่มีทางเดินไม้ไผ่เชื่อมเข้าหากัน หากมองจากมุมสูงของแผนที่แล้ว จะเห็นได้ว่ากระเตงฟาร์มหอยแห่งนี้ตั้งอยู่เยื้องๆกับอุทยานแห่งชาติลำน้ำกระบุรีนั่นเองค่ะ
ถึงแล้วค่ะคุณผู้ชมกระเตงฟาร์มหอยนะคะ ก็อย่างที่บอกไว้มันก็เหมือนเป็นกระท่อมที่สร้างขึ้นกลางทะเล โดยเฉพาะตอนนี้ก็เปิดรับนักท่องเที่ยวให้ได้มามีประสบการณ์นะคะ ในการรับประทานอาหารกลางทะเล แล้วก็รับประทานอาหารทะเลสดๆโดยเฉพาะหอยกับกุ้งค่ะ และด้านนี้ของเอี้ยงนะคะ ก็จะเป็นตะวันตกดินนะคะ ซึ่งไม่ใช่ตกดินแล้วกันตกทะเล ซึ่งเราจะได้ชมพร้อมๆกันนะคะ ระหว่างที่เรารับประทานอาหาร ตอนนี้เราก็มาถึงที่ฟาร์มนะคะ เวลาก็ประมาณ5 โมงเย็นนะคะ ที่เรามาถึงตรงนี้นะคะ เดี๋ยวถ้าพระอาทิตย์ตกทะเลน่าคงจะประมาณสัก6 โมงนะคะ เดี๋ยวเรามาชมพร้อมๆกัน แต่ระหว่างนี้ก็ชมบรรยากาศไปก่อนนะคะ
FarmerBoy กระเตงฟาร์มหอย เป็นแหล่งเพาะพันธุ์หอยแมลงภู่เป็นหลัก แต่ก็เลี้ยงหอยนางรมด้วย เพิ่งเปิดให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดระนอง เมื่อไม่นานมานี้เองค่ะ บรรยากาศของที่นี่จะเย็นสบายสุดๆ โดยเฉพาะในยามเย็นที่อาทิตย์อ่อนแสงใกล้จะอัสดง ลาลับทิวเขาเกาะสองของประเทศเพื่อนบ้านไป สวยงามไม่แพ้ที่ใดเลยค่ะ
ผู้ชมคะนี่คืออาหารนะคะที่เราเตรียมไว้สำหรับเย็นนี้นะคะ ก็ที่มันก็จะมีพวกกุ้งมังกร แล้วก็มีหอยแมงภู่นะคะ หอยนางรม แล้วก็นี่ก็คือเป็นปิ่นโตเป็นส่วนตัวนะคะ แต่ละคนจะได้รับปิ่นโต1เถานะคะ เรามาดูกันว่าในปิ่นโตนี้มีอะไรบ้างนะคะ พระอาทิตย์กำลังจะตกแล้วค่ะ ท่านแรกนะคะ อาหาร ยอดนิยมค่ะ นั่นก็คือไข่เจียวนะคะ แล้วก็มีผักเหลียงนะคะ แล้วก็มีแกงส้มค่ะ แล้วก็เป็นข้าวสวยนะคะ คุณผู้ชมนะคะนี่ก็คือ ฟาร์มกระเตงฟาร์มหอยนะคะ FarmerBoy ที่น้องเบสนะคะซึ่งเป็นเจ้าของเป็นคนที่นำเสนอตั้งแต่ตอนแรกนะคะคุณผู้ชมคงจะได้เห็นแล้ว นี่ก็คือหอยนางรมนะคะ มาจากที่ฟาร์มนี้สดๆนะคะคุณผู้ชมถ้าได้มานะคะ รับประทานอาหารค่ำกับอาหารสดๆนะคะ โดยเฉพาะหอยนางรมนะคะ แล้วเราก็มีหอยแมงภู่ด้วยนะคะ ก็คือได้ประสบการณ์ดีๆนะคะ ที่ไม่ได้ปรุงแต่งเลยนะคะสำหรับวันนี้อากาศก็ดีมากเรารอชมพระอาทิตย์ตกกันอยู่ นี่ค่ะคุณผู้ชมอีกหนึ่งเมนูนะคะ สดๆนะคะเพิ่งเผากันตรงนี้เลยนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่เราจะได้รับประทานอาหารร่วมกันนะคะ ยามค่ำคืนวันนี้ค่ะ
ร้อยเรื่องราวที่ได้เดินทางภาพความงามที่ได้พบเจอจากทะเล และสายน้ำสู่ภูผา ที่ทอดยาวไกล ผจญภัยให้ทั่วไทย เพื่อหาความเป็นหนึ่ง หนึ่งในไทยแลนด์
ครับสวัสดีครับผมเบส FarmerBoy นะครับก็เหมือนที่เราทราบกันที่นี่กระเตงฟาร์มหอย นะครับที่นี่เราจะเลี้ยงหอยแมลงภู่เป็นหลักนะครับแล้วก็มีหอยนางรมด้วยนะครับหอยแมลงภู่เนี่ยเราจะเลี้ยงโดยการนำลูกหอยจากทางอ่าวไทยมานะครับถามว่าทำไมต้องอย่างนั้นก็คือแต่เดิมเนี่ยระนองเนี่ยมีลูกหอยนะครับแต่หลังสึนามิเนี่ยความเค็มเปลี่ยนลูกหอยธรรมชาติไม่มีนะครับเราก็ต้องซื้อลูกหอยจากทางอ่าวไทยนะครับลูกหอยที่ผมจะนำมาก็คือลูกหอยจากสมุทรสงครามนะครับคลองโคน นะครับแล้วก็นำมาเลี้ยงจากไซส์ประมาณ1ข้อนิ้วนะครับจะกลายเป็นไซส์3-4ข้อนิ้วภายในระยะเวลา8เดือนนะครับส่วนหอยนางรมเนี่ยผมก็มาเลี้ยงคู่กับหอยแมลงภู่เลยนะครับก็คือเราจะซื้อลูกหอยจากชาวบ้านนะครับเป็นลูกหอยท้องถิ่นเลยนะครับก็มาแปะซีเมนต์แล้วก็เลี้ยง ลงในน้ำเหมือนหอยแมลงภู่เลยนะครับก็ใช้ระยะเวลาประมาณ 6-8 เดือนก็จะเป็นไซส์เสิร์ฟที่ลูกค้าได้ทานนะครับ ในข้อปัญหาเราก็ ลองผิดลองถูกมาเพราะว่า1ธรรมชาติเขาให้อาหาร อยู่แล้วนะครับคือหอยเนี่ยเขาจะกินแพลงก์ตอนแพลงก์ตอนจะเกิดได้ดีก็คือน้ำจืดน้ำเค็ม นะครับและที่นี่เราก็จะทำท่องเที่ยวเล็กๆนะครับควบคู่กันไปด้วยก็ให้ลูกค้าได้มาทานอาหารนะครับอาหารทะเลก็จะมีกุ้งมังกรมีอาหารปิ่นโตชาวเลแล้วก็มีหอยนางรมในฟาร์มเราหอยแมลงภู่ที่ฟาร์มเรานะครับแล้วก็ได้ชมพระอาทิตย์ตกสวยๆนะครับช่วงที่สะดวกที่สุดนะครับจะเป็นช่วงเดือนกลางเดือนตุลานะครับตั้งแต่ 15 ตุลาถึง 15 พฤษภาเป็นช่วงหน้า high season ของระนองถามว่าจริงๆของเรามาทั้งปีก็ได้แต่พอช่วงหน้ามรสุมนะครับมันมีคลื่นคือในตัวผมเนี่ยมาทำงานได้นะครับแต่ว่าผมจะไม่ให้ลูกค้ามาเสี่ยงเด็ดขาดนะครับเพราะตรงนี้คลื่นจะสูง 1-2 เมตรเลยนะครับ
ที่จะมาเยี่ยมชม
ถ้าสนใจที่จะมานะครับก็ให้ติดต่อรายละเอียดได้ในเพจนะครับ FarmerBoy กระเตงฟาร์มนะครับติดต่อได้เลยนะครับจะมีแอดมินคอยดูแลและตอบคำถามลูกค้าได้เสมอนะครับแต่ว่าในการที่จะจองมาเนี่ยผมเน้นย้ำว่าให้จองเสมอนะครับล่วงหน้าอย่างน้อย2วันนะครับเพราะว่าทางเราจะไม่รับ walk in เนื่องจากเรา มีทำงานเกษตรหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นงานสวนงานไร่ด้วยนะครับก็จะต้องเตรียมสรรหาลูกน้องทรัพยากรด้วยคือเราจะไม่ตุนของนะครับก็คือจะเน้นย้ำว่าให้ลูกค้าจองก่อนเสมอนะครับ
ส่วนนักท่องเที่ยวนิดนึงครับ
ครับ ก็ถ้าท่านใดสนใจมาทานมื้อเย็นชมพระอาทิตย์ตกเหมือนที่ผมอธิบายคร่าวๆนะครับก็อยากได้ความรู้เกี่ยวกับการทำเกษตรก็สนใจติดต่อได้ที่ในเพจได้เลยนะครับ
จุดเด่นของกระเตงฟาร์มตรงนี้คืออะไร
จุดเด่นของเราก็จะเป็นการทานอาหารที่สมบูรณ์ก็คือมีกุ้งมังกรมีหอยนางรมนะครับแล้วก็มีอาหารแล้วก็มีการชมพระอาทิตย์ตก สวยๆในมื้อเย็นนะครับ
นักท่องเที่ยวที่สนใจจะมาท่องเที่ยวและสัมผัสธรรมชาติแบบนี้ จะต้องติดต่อจองล่วงหน้านะคะ ที่นี่ไม่รับนักท่องเที่ยว walk in ค่ะ วันนี้หมดเวลาอีกแล้วค่ะ อย่าลืมติดตามชมหนึ่งในไทยแลนด์เวิรลด์ในวันเสาร์สัปดาห์หน้าเวลาเดียวกันนี้นะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ร้อยเรื่องราวที่ได้เดินทางภาพความงามที่ได้พบเจอจากทะเล และสายน้ำสู่ภูผา ที่ทอดยาวไกลผจญภัยให้ทั่วไทย เพื่อหาความเป็นหนึ่ง หนึ่งในไทยแลนด์